เขียนสมหวังอย่างเดียวเนาะ เขียนปู่สมหวังเนาะ
ครับ ปู่ สมหวัง นั่นแหละ
บน
สาม หก เจ็ด
และอีกหางหนึ่งนะ
นี่ต่อตรงนี้ก็ได้โปะไม่เป็นไร
กันนะตัวเนี้ย
ครับ แปด ห้า หก ตัวนั้นกันนะ
กัน ล่าง
แปดสอง
สามสอง
สามสองใช่ไหมนะสามสอง
สามสอง ให้สองหางนะ
ห้าสี่
ปู่ให้แค่นี้นะ นี่ของปู่นะวันที่หนึ่ง ปู่สมหวังนะ
ครับ
ให้ลูกศิษย์สามหกเจ็ด กันแปด ห้าหก ล่างสามสองก็ห้าสี่ แต่ปู่มั่นใจตัวนี้นะ
ล่างนะ
ล่าง ซื้อนะ
ครับ
ซื้อไว้สักนิดหน่อย มั่นใจตัวนี้ ถ้าตัวนี้ไม่มานะตัวนี้ลงแน่เลยเนี่ยล่าง
เป็นห้าหก
หกเจ็ดนี่บนนะหกเจ็ดเนี่ยบน หกเจ็ดสามเจ็ดสามหกนะ
ครับ
แต่หกเจ็ดเนี่ยมั่นใจเลยเนี่ย บนนะหกเจ็ดเนี่ย
หนักไหมปู่ วันนี้โค้งสุดท้ายแล้ว
โค้งสุดท้ายของปู่สามหกเจ็ด แต่ปู่มั่นใจหกเจ็ดนะ
ครับ
กันแปดห้าหก ล่างสามสองกับห้าสี่แต่ปู่มั่นใจตัวนี้นะ
ครับ
สามสองก็ให้ลูกศิษย์ซื้อติดไปสักนิดหน่อยเนาะ
ครับ
หวยปู่ให้หางเดียวไม่ได้
ครับไม่เป็นไร
เพราะว่าใกล้ออกพรรษาปู่ให้ไม่ได้ขอให้ญาติโยมซื้อ แล้วถ้าถูกแล้ว
จะเอาเงินไป
ล่าง บนก็ไว้
ทำนู่นแหละจะไปหาหลวงพ่อนู่นแหละ
บนไว้หัวหมูเก้าหัว
ครับ
แต่ปู่มั่นใจตัวนี้นะหกเจ็ดเนี่ย ของเด็กน้อยก็ตะเคียนพวกนี้สี่โมงเช้า
ครับ
จะมาบอก
ว่าจะวงตัวไหนนะ
ว่าจะวงตัวไหนของ ขอให้เด็กน้อยก็ตะเคียนให้ตัวเดียวกัน วงข้างบนหางเดียวและข้างล่างหางหนึ่งพวกนี้ เอาประมาณสักเดียวสี่โมงมันจะลงไม่ทันนะประมาณสักเที่ยงเนาะ เที่ยงทันไหม
ครับ ทันทัน
ประมาณสักเที่ยงจะให้ตะเคียนกับเด็กน้อย ลงมาของกุมารน้อยพวกนี้ ตอนนี้ก็อยู่ข้างบนกันกุมารก็อ่อนพ่อปู่ต้องไปรับลูกศิษย์ทางโน้นเขามากันเยอะ นี่ของปู่นะ งวดที่แล้วปู่งวดโน้ตปู่ให้เก้าหกห้าเนาะ
ครับ
ที่บอกให้ทุ่มให้หนักเลยหกห้าห้าหก แล้วมางวดโน้นก็ปู่ให้ซื้อเก้า สองสี่ใช่ไหม
ครับ
เก้าก็หกก็ตัวเดียวกันแต่คนก็ถูกหกสี่กันเยอะเนาะ
ครับ
หกสี่สี่หกงวดที่แล้วงวดนี้ปู่มั่นใจหกเจ็ดนะ
ครับ
มั่นใจหกเจ็ด ข้างล่างนี่ แต่ปู่ว่าตัวนี้มันจะมานะห้าสี่เนี่ย เลขล่างนะ ถ้าไม่มาห้าสี่ก็ ห้านำหน้าเนี่ยปู่ว่าห้านำหน้านะเลขเลขล่างอ่ะ อืม
อยู่ที่ปู่นะจะโปรดจะโปรดโปรดตัวไหนก็โปรด
ปู่โปรดตัวนี้นะไม่ห้าสี่ก็ห้าหนึ่งนี่เนี่ยปู่ว่าอย่างเงี้ย แต่มันจะหลายตัวเนาะ
ครับ
ซื้อแต่บนเนี่ยเดี๋ยวให้เด็กน้อยมาให้ล่าง ล่างนี่ไม่ต้องเอาก็ได้เนาะ
ครับ
ไม่ต้องเอาก็ได้
ของปู่เน้นทั้งบนนู้นเลยนะ
เน้นทั้งบนปู่สมหวัง บนให้เน้นสามหกเจ็ด ปู่เน้นหกเจ็ดนะ
ครับ
หกเจ็ด หกเจ็ด ทีนี้ก็ห้า
หกเจ็ดกันไหม หกเจ็ด
หลักมันเป็นสามหกเจ็ดแต่ปู่เน้น กลัวสามมันจะไม่มานะ ถ้ามาก็กงๆเลย ตัวนี้ก็ซื้อไว้สักห้าบาท
มีขึ้นมีลงไหม ตัวนั้นน่ะ หกเจ็ดอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ตะเคียน
ครับ ก่อนเที่ยง
ประมาณเที่ยง เอาเที่ยงพอดีเนาะหรือจะเอาห้าโมง
แล้วแต่จะโปรดครับ
เอาห้าโมงเนาะ
ครับ
เพราะตอนนี้ปู่ต้องลงมาก่อนต้องมารับลูกศิษย์ทางนี้วันนี้เขามา เลี้ยงหัวหมูให้ปู่ ตอนนี้กุมารน้อยกับตะเคียนอยู่บนโน้น แต่ที่ปู่เห็น เขาจะออกให้ตัวนี้นะ
ครับ
สามหกเจ็ดเขาวงหกเจ็ดไว้ตอนเนี้ยที่ปู่ลงมาเนี่ยเขาวงหกเจ็ดเขาไว้
หกหรือกับหกกับเก้าตัวเดียวกันด้วย
หกกับเก้าตัวเดียวกัน โอ้ยเดี๋ยวซื้อมากมันก็เยอะเนาะ
ก็เราก็ต้องซื้อ
หกกับเก้าตัวเดียวกันดีไม่โดยออกเก้า
เนี่ยก็ เจ็ด
เจ็ดหกเจ็ด
เราก็ต้องกันไว้จังหน่อย
แต่แปดห้าหกนี่ซื้อไว้สักห้าบาทคูณห้าบาทก็ได้
ครับ
แต่เน้น เน้นหกเจ็ดเนี่ย มันเป็นบนตอนนี้เขาเอาขึ้นไปวงแล้ว
ครับ
ข้างล่างนี่ถ้าไม่ชอบของปู่ก็ไม่ต้องซื้อนะ
รอเล็กน้อยอย่างเดียว
รอเด็กน้อยพวกนี้ พวกนี้ประมาณเที่ยงเด็กน้อยจะมากับแม่ตะเคียนที่นครปฐม ตอนนี้อยู่กันข้างบน
จะโดนล็อกอีกไหม
ไม่โดน เพราะห้องเสร็จแล้ว
เดี๋ยว ลงมาไม่ได้ยากอีก
อีเที่ยวที่แล้วเขาเปลี่ยนห้องห้องนี้เสร็จแล้วที่ปู่ไปสวด ให้เขาไปทำวิธีให้เขา พวกนี้ก็จะช้าหน่อยเพราะว่าเขาต้องเลี้ยงหัวหมูข้างบนเขาต้อง เลี้ยงหัวหมูรอบเลยที่เขาจะออกบนกองฉลากอะ ประมาณสี่โมงจะเสร็จก็สามโมงเลี้ยงสี่โมง ประมาณห้าโมง
ครับ
ตะเคียนก็เด็กกุมารน้อยจะลงมาบอกเลขล่างก็เลขบนหางหนึ่ง แต่ปู่มั่นใจนะหกเจ็ด
แต่ของ
สามหกเจ็ด สามเจ็ดเนี่ยตัวเนี้ย
ครับ
ซื้อให้ดี ตัวกันนี่ก็ซื้อกันไว้ถ้าไม่รักก็ไม่ต้องเอานะ
ครับ
พรุ่งนี้ประมาณเที่ยง ปู่กับเด็กน้อยจะลงมาบอกเลขล่างนี่ไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อนะ
ครับ รอของเด็กเลยใช่ไหม
รอของเด็ก
ของปู่ซื้อแตงบน
ซื้อแต่ข้างบน แต่ตัวเนี้ยที่ปู่ขอเข้ามาได้ตัวนี้ข้างบนนะ
ครับ
ได้ตัวนี้ อืมเอาของปู่เนาะให้แค่นี้ปู่นัด ลูกศิษย์ไว้วันนี้เนาะ
ครับ นัดเมื่อวานเนี่ย
ปู่ก็ต้อง
นัดเมื่อวานเนี่ยยี่สิบเก้า
เมื่อวานนี้ให้เด็กน้อยมาบอกแล้ววันนั้นนะว่าปู่จะมาวันนี้
วานวันที่สามสิบ
พวกนี้รอตะเคียนวัดหลวงพ่อเปิ่นกับ เด็กน้อยกุมารน้อยจะลงมาบอกเลขล่าง ของกุมารน้อยยังไม่ได้ให้สามตัวใช่ไหม
ยังครับยัง
พวกนี้เขาจะมาบอกหางเดียวล่างหางหนึ่งบนหางหนึ่งตัดสินนะ
ครับ
ถ้ามีถ้ามาโกงกันถ้ามันเป็นหกเจ็ดหรือเจ็ดหกนี่ซื้อให้เยอะเลยนะ
ครับ
ปู่ให้แค่นี้เนี่ยปู่จะไป รับพวกลูกศิษย์ปู่ก่อน ล่างเนี่ยไม่ชอบไม่ต้องซื้อนะ ปู่จะไปแล้วนะ
ครับ
สาธุสาธุขอให้บุญบารมีของลูก
สวัสดีครับ
ของญาติโยมทุกคนให้มีโชคมีลาภเด้อ โอ้ย อะไรเยอะแยะเลย